เรากำลังโดน อย่างนั้นจะโดนอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาจะช่วยเราได้มากนะครับเพราะนั้นความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นก็เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพอพูดถึงความรับผิดชอบปุ๊บ อย่าลืมนะฮะองค์ประกอบของบอร์ดเรานั่งอยู่ ก็จะมีผู้ตัวแทนผู้ถือหุ้นใหญ่เยอะ นั้นถ้าอะไรที่มันมีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งเขาอาจจะคิดไปแทนผู้ถือหุ้นใหญ่ นโยบายอะไรตัดสินไปก็ไปแทนผู้ถือหุ้นใหญ่เราก็อาจจะต้องมีคนที่จะเข้ามาทำให้มันสมดุลก็คือคนที่มีความเป็นอิสระนะครับตัดสินอะไรก็ควรจะเป็นกลางซะหน่อยนึง นะครับก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ในทางนั้นเพราะนั้นคุณสมบัติของกรรมการนานวันเลยเขาอยากเห็นกรรมการอิสระเยอะไหม เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แต่ในทางปฏิบัติมันเยอะไม่ได้หรอกครับนะผู้ถือหุ้นใหญ่เขาก็ยังมาเฝ้าอยู่นะแต่ว่าโดยทั่วๆไปนะครับมันไม่เป็นผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันมากเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าบริษัทดีผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ดีด้วยผู้ถือหุ้นใหญ่อะไรก็ดีด้วยยกเว้นมีธุรกรรมที่เกี่ยวพันกัน นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องมีอีกแบบหนึ่ง ความรับผิดชอบที่เราจะต้องมีอีกนะครับก็คือนอกจากนั้นก็ต้องแจ้งกับคนที่กำกับดูแลเรา นะครับท่านจะต้องแจ้งใครฮะทั้งกลต.ตลาดทรัพย์เดี๋ยวนี้มีแจ้งรายปีแจ้งรายไตรมาสท่านรู้ไหมที่เซ็นไปเนี่ยความรับผิดชอบเยอะแค่ไหนเวลาท่านแจ้งเซ็นไอ้แบบฟอร์มอะไรสมัยก่อน 65-1 รับผิดชอบบานเลย <laughs> ก็มาถึงก็ทำมาเป็นปึกเลยถามว่าดูดียังน้องดูดีแล้วก็เซ็นไปเลยนะทุกคนก็เซ็นไปโดยไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรเยอะมากเห็นแต่หัวข้อพลิกเห็นแต่หัวข้อบอกมาอธิบายหน่อยอันยาวค่ะถ้าจะอธิบายนี่ต้องใช้เวลาสัก3 ชั่วโมงเพราะมันยาวมากมันมีหลายร้อยแผ่นอะไรเงี้ย นั้นจริงๆเราต้องไปดูในนั้นว่ามันมีหัวข้อใหญ่ๆอะไรบ้างจริงๆอาจจะถามได้ว่าดูสักครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปว่ามีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มันจะบอกอะไรฮะสาระสำคัญบอกว่าบริษัทเราทำงานเป็นยังไงตอนนี้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะความเสี่ยงเป็นอย่างนี้นะอันนี้เป็นเรื่องอย่างนี้นะความไม่แน่นอนอย่างนั้นนะ อันถ้าเผื่อเราไม่บอกเหมือนเราไปปิดบังไว้ อันนั้นเด็กก็ไม่บอกเรารู้นี่อันนี้เคยบอกไว้ก็บอกเฮ้ยอันนี้ไม่เคยบอกเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นใหม่ต้องบอกนะ นั้นการบอกแค่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะรู้แล้วว่ามันต่างกับคราวที่แล้วเท่าไหร่รู้ครั้งเดียวครั้งนี้ไม่บอกเพราะอะไรนะบางคนบอกเฮ้ยอย่าไปบอกเลยเดี๋ยวผู้ถือหุ้นตกใจ ขายหุ้นทิ้งหมดเลยเขาบอกเราไม่ดีเหรอมันเป็นความเสี่ยงเอาแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเรามีความผิดนะในฐานะไม่บอก เพราะนั้นหลายๆคนเขาบอกยิ่งมากยิ่งดี นะครับบอกยิ่งมากยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบมันก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะนั้นก็ ตรงนี้มีเยอะมากท่านมีความรับผิดชอบทุกคนในแผ่นที่ผมจะพูดต่อไป ง่ายๆฮะก็เขาบอกว่าให้จำไว้เวลาเราดูว่า เราต้องรับผิดชอบอะไรกับใคร นะครับ แล้วก็จะทำยังไงกับเขาเพื่อให้มันเกิด CG มากที่สุดนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหลัก ก็ใกล้ ไม่ยอมถอยแล้วฮะ แห่ง ถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังก่อนอันนี้ thank you แล้วอย่าพึ่ง <laughs> ก่อนอันนี้อันหนึ่ง นี่คือทั้งหมดที่ผมพูดนะครับเวลานั่งทำงานเนี่ยผมจะนั่งนึกถึงอย่างเงี้ยอยู่ในหัวครับเวลาทำแล้วเอามาเป็น checklist ง่ายๆเลยอย่างเมื่อกี้ผมพูดเรื่องผู้ถือหุ้นนะผมก็นึกถึงรายใหญ่กับรายย่อย จ่ายเงินปันผลจ่ายเท่าไหร่ดีท่านรู้ป่ะฮะการจ่ายเงินผลเนี่ยผมพูดจริงๆนะทุกคนอยากได้เงินปันผล นักลงทุนระยะสั้นอยากได้เงินปันผลแต่ถ้านักลงทุนยาวๆสมัยก่อนมีบางคนนะเขาบอกเฮ้ยจ่ายทำไมในเมื่อคุณจะลงทุนอีกตั้งเยอะ เพราะว่าเขาไม่ค่อย เน้นเงินปันผลก็มีเขาเน้นเรื่องราคาหุ้นเพราะทุกครั้งที่จ่ายเงินปันผลนี่แปลว่าอะไรฮะท่านเอาเงินออกจากบริษัทบริษัทก็มีสมบัติน้อยลงไหม หุ้นมันต้องลงอยู่แล้วเขาบอกแล้วก็คุณก็ไปลงทุน แล้วคุณเอามาให้ผมผมก็ไปฝากกินดอกได้ 2% อยู่กับคุณได้มากกว่าแต่ว่ารายย่อยยอมไหม ท่านต้อง balance นะทุกๆครั้งที่ดูเนี่ยเราดูผลประกอบการผมจะคิดเสมอเลยเงินที่กองบนโต๊ะเป็นของใคร อันแรกเลยนะถ้าเป็นดูจาก EBITDA นะคนแรกที่ต้องจ่ายคือเจ้าหนี้ไงดอกเบี้ย ส่วนเงินต้นนี่ผมไม่คิดนะผมถือว่าจะยืมต่อหรือไม่ต่อเป็นเรื่องของเรา เงินที่เหลือบนโต๊ะเนี่ยนะครับเอาหลังจากจ่ายภาษีแล้วเงินที่เหลือบนโต๊ะมันมีอยู่แค่นี้ฮะต้องเถียงกันในห้องประชุมผู้ถือหุ้นเอาไปลงทุนใหม่ดีไหม นักลงทุนเขาก็โอเคดีดีบางคนบอกเฮ้ยไม่เอาจ่ายเงินผลเยอะๆถ้าเราลงทุนเยอะเงินปันผลก็ไม่มี ถ้าไปเอาไปจ่ายเงินปันผลเยอะเงินลงทุนก็น้อย บางคนก็บอกเอ้าก็ลงทุนเยอะจ่ายเงินปันผลเยอะก็ได้ก็กู้เยอะอีกหน่อยสิ มันมี3ช่องทางท่านต้อง balance 3สิ่งนี้แต่ความยากที่สุดกลายเป็นอะไรรู้ไหมในภาวะของประเทศไทย วันนี้เนี่ยเกือบทุกบริษัทเลยผมดูแล้วหนี้ไม่เยอะ ส่วนใหญ่นะฮะตัวโตๆที่เขาผ่านวิกฤตมาแล้วหนี้ไม่เยอะเงินปันผลเขาจ่ายประมาณเนี้ย 40% บวกลบของกำไร เพราะนั้นเขาก็ที่เหลือไปลงทุนแต่ว่าวันนี้เนี่ยระหว่างว่าที่คนมายืนบ่นว่าโอ้ เสียดายไม่มีเงิน ก็เลยไม่ได้ลงทุนคำพูดนี้ไม่มีนะไม่ค่อยได้ยินแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่ว่ามีเงินแล้วจะลงทุนอะไรดี คิดกลายเป็นยากนะที่จะหาอะไรที่มันดีๆแล้วลงทุนแล้วให้มันยืดแล้วยาวได้วันนั้นการคิดโครงการที่ดีๆเพื่อจะให้มั่นใจและลงทุนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย งั้นวันนี้เนี่ยก็มั่นใจว่าเวลาเราคิดไป1ใน3อันที่เวลาผมตกลงกับ CEO ก็คือนโยบายที่ไปข้างหน้าไม่ใช่เฉพาะวันนี้จะลงทุนอะไรที่ไหนอย่างไรและเป็นเงินเท่าไหร่และได้สัดส่วนกับเงินดังนั้นเวลาเราทำเนี่ย cash flow จึงสำคัญเวลาขอมองไป5ปี10ปีว่ามีเงินเหลือประมาณเท่าไหร่ แล้วมาคุยกันเลยเฮ้ยผมมีเงินให้คุณเท่านี้กรรมการคิดว่าคุณจะลงทุนยังไงนะแล้วบอกมาดิไปวางแผนมาจะอยู่ในประเทศไทยหรือออกนอก AEC หรือจะไปตรงไหนไหนพูดให้ชัดสิเขาก็ต้องไปทำยุทธศาสตร์มาให้จนได้นะครับก็จะเป็นการผลักดันให้คิดอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นนะส่วนใหญ่ก็จะเถียงกันเรื่องนี้ นะครับเจ้าหนี้และสถาบันการเงินสถาบันการเงินส่วนใหญ่เขาไม่ห่วงเรื่องกำไรเท่าไหร่กำไรก็ดีฮะเพราะกำไรแปลว่าแข็งแรง คนไหนกำไรฐานะการเงินก็จะดีฮะหนี้ก็จะน้อยทุนก็จะใหญ่เงินก็จะเยอะเขาไม่ค่อยห่วงแต่สิ่งที่เขาดูเขาก็มีนะฮะมีบางคนกำไรเยอะ หนี้น้อยแต่เขาเป็นห่วงเพราะโครงสร้างไม่ดีเพราะอะไรฮะเพราะไอ้หนี้ที่ยืมดันยืมสั้นๆหมด ทำโรงงานอุตสาหกรรมเบ้อเร่อเลยไปยืมเงิน1ปี2ปีอย่างเงี้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเขาทวงทำไงมันไม่ใช่เพราะไม่เงินไม่มีนะยืมสั้นไป มีธุรกิจบางตัวเป็นอย่างนี้ก็มีเขาก็ต้องดูเรื่องพวกนี้เขาเฝ้าดูความเข้มแข็งแล้วก็ต้องมีหน้าที่จัดเพราะฉะนั้นเวลาทำเงินเนี่ยอย่าไปนั่งถามอยู่แค่ว่าเอ๊ะตกลงหนี้น้อยหนี้มาก หรืออย่างนั้นอย่างเดียวเพียงต้องดูว่าหนึ่งมันจะมีปัญหาขาดสภาพคล่องไหมถ้ามีอะไรมาสะดุด ฉะนั้นการกู้สั้นนั้นแน่นอนทุกคนอยากกู้สั้นเพราะกู้สั้นดอกเบี้ยต่ำกู้ยาวดอกเบี้ยแพงบางทีอยากได้ดอกเบี้ยต่ำอย่างเดียวก็เลยการตัดสินก็ผิดเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาเราดูผลประกอบการเราต้องดูว่าหลังจากประกอบการเสร็จแล้วฐานะเป็นไงก็ดูอีกแวบหนึ่งแล้วเราก็จะเห็นเอง เจ้าหนี้มีบางคนบอกเจ้าหนี้ไม่เห็นต้องพูดถึงเลยก็ไม่เห็นเป็นไรเราซื้อของเขาเขาต้องมาสวัสดีเราซะอีกเพราะเราอุดหนุนเขา แต่บางคนก็มีนโยบายนะครับเขาอยากจะได้อะไรฮะมันเมื่อเขาเมื่อกี้ออกนโยบายของของเราต้องดีของเราต้องที่ต้องใช้ต้องมีคุณภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพอวางไว้อย่างนั้นเราต้องมีเจ้าหนี้ที่ดีมีซัพพลายเออร์ที่ดี vendor risk นะหลายๆที่เนี่ยเพื่อให้ซื้อง่ายและกระจายอำนาจบางที่นี่ซื้อนี่เถ้าแก่ซื้อเองหมดแต่จริงๆถ้าเราจะให้ลูกน้องซื้อได้เนี่ยเราต้องกำหนด vendor risk เลยคนไหนที่ค้าแล้วตรงไปตรงมาเราก็เลือกรายนั้น แล้วจ่ายให้ตรงเวลาบางคนมาบอกไม่เป็นไรผมจ่ายผมยืดได้ นะ45วันจ่ายพอมาถึงจ่ายเช็คล่วงหน้าอีก45วัน ทำครั้งแรกก็พอไหว พอทำไป4ครั้งรู้ไหมว่าอ๋อนี่เป็นธรรมเนียมข้างหน้าทุกคนบวกไว้หมดนะ มันก็ภาพรวมแล้วมันก็จะไม่ดีเองนะครับ พนักงานนี่ผมคงไม่พูดมากละท่านรู้ละ ถ้าง่ายๆเลยนะอันนี้ต้องทบทวนตลอดวันนี้เทคโนโลยีไปเร็วมากเลยบางคนดีนะฮะเก่งแต่เก่งกับเทคโนโลยีเลยอนาล็อกเนี่ยมาเจอดิจิทัลวันนี้ไม่ใช่ดิจิทัลวันนี้ไปอินเทอร์เน็ตละออนไลน์ มันไปอีกทีแล้วมันข้ามไปเรื่อยเลยมันสร้างไม่ทันแต่จำเป็นนะฮะ พนักงานก็เหมือนเครื่องจักรนะเวลาเรามีปัญหาว่ามีพนักงานหรือเครื่องจักรไม่ตรงสเปคเนี่ยทำไงครับแบบเอเชียบอกอย่าเลยอย่าเอาออกเลย เราต้องเกลี่ยให้ได้ ภาษาของมันก็มี build or buy ฮะเวลาเราขาดเครื่องจักรอะไรก็คือไม่สร้างก็ซื้อ มันทำได้สองอย่างท่านต้องเลือกสร้างก่อนแล้วอย่าไปสร้างวันเดียวท่านไปสอนเขาวันเดียวไม่ได้หรอกมนุษย์ถ้าสอนไปเรื่อยๆนะเขาก็จะมาเขาเรื่อยๆแล้วถ้าเขาทำมาเรื่อยๆสอนมาเรื่อยๆนะดีกว่าคนมาใหม่อีก ถ้าจำเป็นบาง area ไม่ได้ก็ต้องเอามาเพิ่ม นะครับอันนี้ก็ build เอาไปนะครับ สหภาพแรงงานก็ แล้วแต่นะบางที่เขาบริหารดีนะครับก็ตกลงกันว่าไม่มี เพราะจ่ายโบนัสเยอะอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วเขาคุยกันนอกรอบ แต่ถ้าพอเริ่มมีแล้วยุ่งนะฮะเริ่มมีแล้วยุ่งถ้าไม่มีได้ดี ลูกค้าคู่ค้าคู่แข่งอันนี้ก็หลักง่ายๆครับขายของนะครับเขาบอกมันไม่มี one way ticket เวลาเราขายของเราบอกโอ้โหลูกค้ารายนี้ดีจังเลยขายของแล้วเราเก็บสดหมดพอเขามาขายเราเราจ่าย60วันอะไรเงี้ยมันเอาเปรียบได้ไม่เป็นไรหรอกรายเนี้ยมันต้องซื้อของเราอะไรเงี้ยจริงๆแล้วการที่จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกนั่นถ้าวันหนึ่งเขามีทางเลือกเข้าไป วันหนึ่งเขามีทางเลือกไปมันไม่มีของอะไรครับที่เราจะบีบใครได้ตลอดเวลา นะครับอะไรที่มันทำให้มันพอดีพอดี หน่วยงานกำกับในกรณีนี้เรามีเยอะเลยนะครับบริษัทในตลาดทรัพย์คนกำกับเรามีกี่คนเนี่ยเอาเนี่ยอย่างน้อยก็ตลาดทรัพย์กลตเนี่ยนะคนที่หนึ่งนะฮะดูว่าส่งข้อมูลครบไหมทำเงินถูกต้องไหมบริหารถูกต้องไหมอะไรถูกต้องไหมอันที่สองก็ใครฮะก็ กฎหมายมหาชนนะก็เหมือนกับท่านอยู่ด้วยกฎหมายนะครับอีกอันหนึ่งกำกับท่านไกลๆฮะส่งภาษีครบไหม <laughs> กรมสรรพากรนะฮะก็ดูคนแล้วก็ที่เหลือก็คือนโยบายภาครัฐ กำกับอยู่นะครับเราต้องมีคนที่จะคอยดูแลเรื่องหลังนี้เนี่ยไปอยู่ตรงไหน ธุรกิจบางอย่างซีเรียสจำเป็นต้องมี อย่างแบงก์นี่เขามีแน่นอนเดี๋ยวนี้เขาไม่มี internal audit อย่างเดียวนะฮะเขามี compliance audit นักวิเคราะห์ ถามว่าเกี่ยวไหม ก็ต้องดูนะฮะนักวิเคราะห์เนี่ยบริษัทเราดีแย่เลยเขาไม่เข้าใจแล้วเขาเขียนเท่าไหร่แย่ทุกทีเลย เสร็จกันนะเพราะนั้นก็ให้ข้อมูลที่เป็นจริงถึงการเข้าใจการนักวิเคราะห์ก็จะทำให้ดี เมื่อเราทำอย่างนี้ได้นะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนี่ก็ ท่านก็จะเห็นว่าทั้งหมดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมคงไม่มานั่งพูดว่าเราจะต้องมีกรรมการตรวจสอบกรรมการบริหารความเสี่ยงกรรมการสรรหากรรมการกำหนดค่าตอบแทนแต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องพึงมีเพื่อ ทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกต้องได้รับความเป็นธรรมเมื่อสิ่งเหล่านี้ดี มันจะทำให้ เป็นที่นิยมผลประกอบการก็จะดีผลทำงานก็จะดีก็จะส่งกลับไปผู้ถือหุ้นในที่สุดนะครับ สองอันค่ะอันท้ายเลยจะจบแล้ว เกือบจะ thank you แล้วนะครับ สุดท้ายครับ ก็กลับมาทั้งหมดนี้เลยนะฮะคนที่จะทำให้เกิดขึ้นก็คือกรรมการกับฝ่ายจัดการนะฮะ มีบางคนก็บอกผมบอกว่าเอ้ยทำยังไงอ่ะก็เลือกกรรมการนะฮะแต่อย่าลืมนะฮะบางทีเราทิ้งทิ้งขว้างๆมานานฝ่ายจัดการเขาก็มีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งอะไรอย่างหนึ่งท่านอาจจะมาตั้งต้น วิธีทำงานการให้ข้อมูลการวางระบบอะไรเงี้ยต่างๆนโยบายต่างๆไม่ได้วางเลยท่านบอกอย่าไปยุ่งเลยไม่ใช่เรื่องของเราอันนี้ก็เสร็จกันนะจะทำยังไงพบกันครึ่งทางที่จะทำให้เขาเกิดการเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา เริ่มใหม่ผมไปหลายที่นะฮะพอเราไปถึงเราบอกว่าไม่ล้วงไม่ทำอะไรอยู่ข้างนอกให้นโยบายผ่านไป9 เดือนมันก็เหมือนเดิมฮะไม่ได้ล้วงไม่ได้ทำอะไรเจ๊งเหมือนเดิม นะครับนั่นสุดท้ายก็2ทางนะครับในแง่ของกรรมการวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันใหญ่พอที่จะเป็นเขาเรียก industry expert อะ สมัยก่อนเนี่ยบ้านเราเล็กเนี่ยฮะคนหนึ่งทำทั่วๆไปทำได้หมดฮะไปนั่งที่ไหนก็นั่งได้เดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยผมบอกให้ถ้าไปนั่งเป็นบริษัทไฟฟ้าเนี่ยท่านก็ควรรู้เรื่องไฟฟ้า ไฟฟ้าในเมืองไทยเป็นยังไงแหล่งผลิตมีกี่อย่างทำจากน้ำไฮโดรเป็นยังไงทำจากแก๊สธรรมชาติเป็นยังไงถ่านหินเป็นยังไงโครงสร้างราคาเป็นเท่าไหร่และพวก IPT ที่เขาไปทำข้างนอกมีข้อตกลงกันอย่างไรโอนสมบัติกันอย่างไรค่าไฟเท่าไหร่มา pool เสร็จแล้วผ่านการไฟฟ้าภูมิภาคฝ่ายผลิตเท่าไหร่ออกมารัฐบาลว่ายังไงแล้วต่างประเทศขายเท่าไหร่แล้วคนใช้บ่นยังไงเกิดอะไรขึ้น peak load ไม่ peak load แล้วมี bio ขึ้นมา renewable เนี่ยมันต้องรู้ถ้าถามบอกว่าเอ้า แล้วถ้าเราเปลี่ยนมาแล้วเราก็มาถึงปุ๊บนั่งเป็นกรรมการเลยทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ถ้าผมบอกผมเป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายผมอยากก็ไปทำตรงนี้อยากช่วยเต็มที่บางเรื่องนี่มันเป็นกฎหมายเฉพาะเรื่องก็มี ก็ต้องให้ท่านได้รู้ก่อนว่าเราเป็นอะไรเดี๋ยวท่านก็ไปเตรียมตัวมาพวกนี้มันก็เลยต้องมีการเตรียมตัวท่านโดยสรุปผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับต้องมีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำอยู่ถ้าคุณไปอยู่เอาง่ายๆผมก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อถ้าไปอยู่ในการบินไทยท่านก็ต้องมี aviation knowledge สายการบินมันทำยังไงอาต้ามเป็นยังไงการออกตั๋วเป็นยังไงซอฟต์แวร์มีกี่อย่างแล้วเวลามันส่งตั๋วกันมันอยู่ในอะไรไอ้มันทำยังไงเราบินไปออสโลเอาทำไมจากออสโลไปลงที่ นั่นเอาทำไมราคาตั๋วเป็นอย่างเงี้ยไอ้ช่วงสั้นๆบินอยู่แค่100 กิโลนี่ฟาดเข้าไปตั้งครึ่งหนึ่งของราคาตั๋วแล้วบินจากนู่นมาบ้านเราทำไมครึ่งหนึ่งนี่เราก็จะเห็นอะไรที่มันประหลาดประหลาดเยอะนะครับมันเป็นเวชั่นแล้วบางอย่างเอาทำไมเครื่องลำนี้นั่งเต็มยังไงก็ขายตั๋วก็เต็มราคาก็ยังขาดทุนอยู่ทุกเที่ยว เราฟังแล้วไม่เข้าใจนะนั่งเต็ม ขายตั๋ว ก็แพง แต่ขาดทุนน่ะ ฟังแล้วงงไหมฮะ ใหม่ๆผมก็เอ๊ะมันทำไมขาดทุนได้นะซื้อมาหลังๆพอฟังฝรั่งพูดอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ คือเขาบอกไอ้เครื่องลำนี้เนี่ยมันมีแค่26ลำในโลก ของคุณมี4ลำแล้วประเทศไทย เขาบอกทำไมเหรอเขาบอกเอาไว้สำหรับให้พวกเศรษฐีเขานั่งข้อดีคือ ใหญ่บินไกล คำว่าบินไกลแปลว่าถังน้ำมันใหญ่เพื่อความปลอดภัยพวกนี้เขานั่งนานเขาไปไหนเขาไม่ต้องจอดนานๆก็ได้บินก็ได้แค่20 ชั่วโมงขึ้นไม่ต้องจอด เขาบอกอย่างนี้สำหรับคนรวยแล้วเขาจัดมาแต่เราซื้อมาวิ่งบินทางไกลกรุงเทพนิวยอร์กแล้วบินมาบอกแปลว่าอะไรอ่ะเขาบอกก็ขายแล้วไงต้องขายถ้ามันถังน้ำมันใหญ่แปลว่าที่นั่งมันจะน้อยรับน้ำหนักได้น้อยแปลว่าจะจุคนได้น้อยเมื่อจุคนได้น้อยต้องขายแพงขายแพงคนไม่นั่ง นั้นพอขายไปเสร็จเขาบอกหรือพูดง่ายๆอยู่พอเข้าใจไหมเครื่องบินลำนี้เหมือนมีผู้โดยสารที่ชื่อว่าออย แล้วไม่จ่ายเงินค่าโดยสาร จริงของเขานะ โอเคครับก็เลยขาดทุนก็ขาดทุน โอเคนะครับมีความเชี่ยวชาญคือมีความรู้ในตรงนั้นดังนั้นกรรมการจำเป็นจะต้องได้รับการอบรมไหมครับ ถ้าไปอยู่ตรงไหนต้องอบรมแล้วต้องให้เวลากับมันแต่ว่ามันอบรมครั้งเดียวไปแล้วมันมีฐานแล้วทีนี้มันต่อยอดมันก็เร็ว นะครับเพราะนั่นก็เป็นเรื่องที่องค์กรหรือบริษัทจะต้องจัดให้มันเกิดขึ้น แล้วมันก็ไม่เป็นไรมันแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะฮะบริษัทแต่ละเรื่องก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็มีคนเชี่ยวชาญอยู่ด้วยคือเชี่ยวชาญนี่หมายเก่งจริงอ่ะเข้าใจ ไม่ใช่รู้ทั่วๆไปให้มันตรงกับตรงนั้นนะครับถ้าเราทำดาวเทียมเราก็ต้องรู้เลยดาวเทียมมันในโลกนี้มีกี่ดวงเป็นยังไงมันต่างกันตรงไหนยังไงนะครับ เรื่องเงินเรื่องเศรษฐศาสตร์การบัญชี บางคนก็บอกมีความรู้ทางบัญชีแต่ผมคิดว่าบัญชีเนี่ยมันเป็นแค่การทำ ขอให้เรารู้ข้อสมมติฐานเท่านั้นเองแต่จริงๆที่จะต้องรู้ก็คือเรื่องธุรกิจ และเอามาใส่เข้าไปเพราะนั้นต้องเศรษฐศาสตร์เรื่องเงินตลาดเงินเรื่องเศรษฐศาสตร์มันต้องไปหมด มันเหมือนกันแล้วบางเรื่องเนี่ยท่านต้องรู้ละมีใครจำได้ไหม1997เนี่ยบริษัทอยู่ดีๆแล้วบอกว่าเจ๊ง ทั้งที่ฝรั่งบอกไม่เจ๊งแต่เราบอกว่าเจ๊งแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทันมาตรฐานบัญชีนะแล้วเรารีบแก้ตอนนี้ไม่ทันเอาผมยกตัวอย่างนะสั้นๆอันหนึ่งเลยมีบริษัทหนึ่งนะเขาลงทุนเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ย300 ล้านเหรียญเป็นทุน แล้วกู้600 ล้านเหรียญเป็นหนี้รวมแล้ว900 ล้านเหรียญไปลงโรงงาน900 ล้านเหรียญ ตอนนั้น25 บาท พอเสร็จ25 บาทเนี่ยขึ้นโรงงานเสร็จ97มันเป็น50ไอ้เงิน600 ล้านเหรียญที่เป็นหนี้อยู่ 15,000 เพราะคูณ25กลายเป็น 30,000 ล้านขาดทุนทันที 15,000 ทุนหมดเลย เขาบอกล้มละลายฮะหุ้นไหลลูดลงมาเลยเหลือ2 บาท2 บาทกว่า จาก30 กว่าบาท บอกเจ๊งแล้ว แต่ผมลองเปลี่ยนใหม่เผอิญบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ Product วัตถุดิบก็ซื้อจ่ายเป็นบาทจริงแต่เทียบเท่าดอลลาร์ ก็คำนวณดอลลาร์แล้วก็เป็นบาทเพราะเมืองไทยเขาไม่ให้จ่ายเป็นดอลลาร์ถูกไหมครับเราก็ต้องเอาบาทไปซื้อดอลลาร์แล้วไปจ่ายขายของก็ขายเทียบเท่าดอลลาร์ไปจ่ายแปลว่ามันรายได้เป็นดอลลาร์รายจ่าย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นดอลลาร์แปลว่ากำไรขาดทุนก็เป็นดอลลาร์ ถ้ามาตรฐานอย่างนี้เขาบอกเฮ้ย คุณลงมาทำไมคุณไปลงแบบนี้ก็เจ๊งดิถ้าคุณลองหลับตาใหม่บริษัทนี้ถ้าเผื่อผมเจ้าของไม่ได้นั่งอยู่เมืองไทยผมเจ้าของไปนั่งอยู่ที่ซานฟรานซิสโก แล้วผมเป็นเจ้าของแล้วผมถือหุ้นอยู่ผมก็ไปดูในบัญชีผมอ้าวเครื่องจักร900 ล้านก็ยังอยู่ดี นี่900 ล้านก็ยังอยู่ดีทุน300ไม่เห็นมีขาดทุนเลย ทำไมเจ้าของย้ายไปอยู่นั่นบอกไม่ขาดทุนเพราะเจ้าของอยู่เมืองไทยบอกเจ๊งแล้ว แปลว่ามันมีมาตรฐานบัญชีอะไรบางอย่างที่ท่านควรจะรู้และต้องปฏิบัติและนำไปปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาของท่านอันนี้ก็ต้องมีรู้แต่นี้พวกนี้นะผมกำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวผมจะมีอะไรง่ายๆนะฮะเชิญ CEO มาฟังแบบง่ายๆเลยครับไม่มีเรื่องบัญชีไม่มีเดบิตเครดิตแน่นอน อธิบายท่านรู้ว่ามันดีอย่างไรและไม่ดีอย่างไรนะครับเรื่องเหล่านี้ก็ต้องมีคนรู้แล้วเวลาดูผลประกอบการอย่าดูบัญชีดูบัญชีไปดูสุดท้ายว่าจอนจะส่งตลาดเนี่ยถามว่าถูกต้องไหมลงถูกมาตรฐานถูกบัญชีแต่ดูต้องดูผลประกอบการเมื่อฟุบออกมาแล้วมันมาตรงกับยอดกำไรเท่านั้นเหมือนที่เมื่อกี้ผมคำนวณนะฮะของผม33ล้านบาร์เรล ค่าการกลั่น6เหรียญค่าจ่าย2เหรียญเหลือ4เหรียญผมก็4เหรียญคูณด้วยนั่นแล้วก็หักค่าจ่ายมาผมรู้เลยกำไรขาดทุนเท่าไหร่ถ้าค่าการกลั่นเปลี่ยนผมก็ขยับไป เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะบอกยังไงก็แล้วแต่มันต้องได้เท่านี้ถูกไหมครับเป็นต้น แล้วก็เชี่ยวชาญด้านบริหารจัดการแน่นอนฮะในการบริหารจัดการเนี่ย มันมีวิธีเยอะบริหารจัดการจริงๆแล้วก็คือรู้จักตลาดรู้จักคนรู้จักพฤติกรรมมนุษย์เพราะมันมีหลายๆเรื่องนะที่การคิดการตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะต้องเป็น ประสบการณ์จริงๆนะครับผมเชื่อว่าที่ท่านที่อยู่เนี่ยมันก็คงได้หมดเพราะนั้นก็เวลาเขาพูดถึงใหม่เขาถึงบอกว่าองค์ประกอบทีนี้ก็เลยกรรมการบริษัทแบบไทยๆฮะต่างประเทศเขามีประมาณ10คน12คน ของเราไทยๆฮะบางทีก็เยอะหน่อย <laughs> นะครับก็น่าจะหมดเวลาสำหรับผมนะฮะเขาจะให้แผ่นต่อไป thank you ได้แล้วโชว์ thank you เลยนะครับ ก็ทั้งหมดที่ผม พูดนี่นะครับก็ใช้หัวข้อว่า in practice นะครับซึ่งมันก็เป็น activity ที่อิงกับสิ่งที่มันเป็น ข้อกำหนดของเขาทางกฎหมายนะครับก็กฎหมายจะเป็นอย่างไรท่านไปจัดหมวดหมู่ผมมันก็โยงกันได้หมดนะครับ ก็คงไม่มีคำถามให้คงจะมีในช่วงหน้าขอขอบพระคุณที่กรุณาอดทนฟังแล้วมาผมให้โอกาสหายใจเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณพิชัยมากนะคะสำหรับการบรรยายในเรื่องของแนวปฏิบัติที่ดีสำหรับการประชุมของคณะกรรมการบริษัทนะคะพูดไปในเรื่องของหน้าที่บทบาทนะคะแล้วก็รวมไปถึงแนวปฏิบัติที่ดีแล้วก็สุดท้ายนี้ในเรื่องขององค์ประกอบของการเป็นคณะกรรมการบริษัทนะคะช่วงนี้ค่ะจะให้ทุกท่านพักรับประทานอาหารว่างนะคะแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาในสู่ช่วงของการเสวนานะคะแล้วก็ขออนุญาตตรงเวลาสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ประมาณ ตอนนี้ก็คือบ่าย 2:55 น.นะคะกลับเข้ามาบ่าย 3 โมงกับอีก 10 นาทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอนำทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่งาน CG Forum ครั้งที่ 1 ประจำปี 2557 ค่ะ Effectiveness in boardroom Route to Success and Best Practice นะคะซึ่งในช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงของการเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะในเรื่องของคณะกรรมการบริษัทกลไกหลักนะคะในการสร้างความมั่งคั่งให้กับกิจการค่ะหากกรรมการท่านใดนะคะมีคำถามนะคะสามารถที่จะ list ประเด็นคำถามนะคะและส่งให้กับเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่บริเวณด้านข้างได้เลยรวมไปถึงถ้าเกิดอยากจะถามสดๆเลยนะคะก็จะมีไมค์อยู่บริเวณตรงกลางหรือยกมือหรือจะมีเจ้าหน้าที่เอาไมค์ไปให้ที่โต๊ะได้เลยนะคะค่ะลำดับต่อไปค่ะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิทยากรนะคะที่จะมาเสวนากับเราในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณภัทธีราดีหลกรุ่งธีรภพค่ะประธานคณะอนุกรรมการบริษัทภิบาลและความรับผิดชอบต่อสังคมตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ท่านที่2นะคะขอเรียนเชิญคุณพิชัยชุนหวชิระค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะประธานกรรมการบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนค่ะท่านที่3นะคะคุณยุทธวรฉัตรทานค่ะประธานกรรมการบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะและท่านสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์จารุพรไวยนันท์ค่ะประธานกรรมการตรวจสอบบริษัท VGI Global Media จำกัดมหาชนค่ะซึ่งได้ให้เกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการและร่วมเสวนาในวันนี้นะคะขอมอบเวทีนี้ให้กับทั้งวิทยากรทั้ง4ท่านได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหล เดี๋ยวนะคะ ขอเวลานอกเสียบนิดนึง เสียบติดตัวนี่อันตรายนะคะห้ามเดินเข้าห้องน้ำ <laughs> เคยเผลอเดินเข้าไปห้องน้ำเหมือนกัน <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านนะคะเข้าใจว่าตั้งแต่เช้านะคะเราก็ได้เจ้าภาพที่ดีคือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหลายแห่งไม่ค่อยเลี้ยงอาหารนะคะเนื่องจากไม่ทราบกลัวคนน้อยหรือไงไม่ทราบเลยเลี้ยงอาหารซะเลยพวกท่านก็จะได้มาแต่ว่าพวกท่านที่มาประมาณ150ท่านนี้น่าจะดีใจนะคะเพราะว่ามี waiting list รออยู่อีกประมาณ50ท่านแล้วตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่สามารถจะทำให้ได้นะคะเพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าไปประชุมที่ห้องท่านอาจารย์สังเวียนเนี่ยเราได้ใกล้ๆ300คน แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้ก็มี การสัมมนาในเรื่องอื่นอีกนะคะเอ๊ะเราเป็นลูกเมียน้อยเหรอถึงต้องมาตรงเนี้ย <laughs> นะคะแต่ว่าก็คือสรุปแล้วก็เลยทำให้มีหลายท่านที่มาไม่ได้นะคะเพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าพวกท่านโชคดีนะคะที่ได้มาวันนี้แล้วก็รถลาคงยังไม่ติดยังไม่ใช่วันที่29นะคะแล้วก็ยังเดินเหินกันสะดวกอยู่นะคะแล้วถ้าท่านใดวันที่29เดินเหินไม่สะดวกก็เชิญใช้บริการรถ BTS นะคะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ VGI นะ <laughs> เอ๊ะตลาดหลักทรัพย์เขาจะว่าไหมคะเนี่ยนะคะว่า CG ไม่ดีนะคะอะไรทำนองอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนหลังก็ใช้เมื่อกี้ท่านพี่ชัยเพิ่งบ่นว่าเงินเดือนคนไทยถ้าแถวแถว 45,000 เนี่ยไม่ควรมีรถหรอกใช่ไหมคะเราก็เกือบจะเชิญชวนแล้วให้มาใช้รถไฟ BTS ก็กลัวท่านจะว่าเอาว่า CG ไม่ดีก็เลยนั่งฟังท่านเฉยๆนะคะ ก็กลับเข้ามาหัวข้อเรื่องของเรานะคะ ซึ่งจริงๆวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่า CG Center ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้นำหัวข้อเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยนะคะถ้าเผื่อท่านสังเกตนะคะบังเอิญอันนี้ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษสงสัยเพื่อให้ออกข่าวเวลาไปลง Bangkok Post หรือ Nation เป็นภาษาอังกฤษจริงๆภาษาไทยของเราเนี่ยนะคะเข้าใจว่าชื่อยาวมากเลยคณะกรรมการบริษัทกลไกหลักในการสร้างความยั่งยืนแก่องค์กร ถ้าสมมุติท่านดูภาษาไทยนะคะจะมีคำสองคำที่สัมพันธ์กันคือ Board of Director คือคณะกรรมการบริษัทและมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าธุรกิจที่ยั่งยืนคือ Sustainable Business นะคะมีคำสองคำที่เกี่ยวโยงกันก็เรื่องเดียวกันนะคะ ความจริงท่านประธานตลาดหลักทรัพย์กลับไปแล้วนะคะท่านก็ได้ปูพื้นเรื่องของ ESG ก็คือในเรื่องของที่ว่าในปัจจุบันขอนิดหนึ่งขอย้ำท่านนิดเดียวนะคะว่าหัวข้ออันเนี้ยถ้าเอาสองเรื่องมาผนวกเข้าด้วยกันนั้นท่านจะเห็นว่าตลาดหลักทรัพย์นั้นพยายามที่จะมาให้ความเข้าใจของพวกเราที่เป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเข้าใจตรงกันนะคะว่าตอนนี้เทรนด์ของโลกเนี่ยเข้าไปทางไหน เพราะนั้นเมื่อกี้ที่ท่านประธานตลาดหลักทรัพย์พูดถึง ESG นะคะบางคนก็มาถามว่ามันเกี่ยวกับ ESE อย่างไรนะคะเข้าใจว่าคุณบดินทร์มาถามนะคะจากตลาดหลักทรัพย์นี่ก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเป็นทั่วโลกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าถ้าจะไปทาง ESE ก็คือตัว E ก็คือ environment ตัว S ก็คือ social นะคะตัว E อีกตัวก็คือ economic prosperity เพราะนั้นจริงๆหลายคนเขาจะบอกว่าเป็นเสาหลัก three pillars นะคะ for sustainable business นี่พูดแบบคนเคยสอนหนังสือนะคะคงไม่ว่ากันนะคะดุษฎีบัณฑิตสองท่านคงไม่ว่ากัน เพราะนั้นจริงๆในหลายแห่งเนี่ยเขาบอกเป็นเสาหลักในการที่จะทำให้ธุรกิจในประเทศต่างๆเนี่ยมีความยั่งยืนเพราะนั้นหลายแห่งก็อาจจะใช้ ESE นะคะก็คือหมายความว่าคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคือ E ตัวแรก environment ตัวที่2ก็คือคำนึงถึง สังคมนะคะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วตัวที่3ก็คือต้อง comply กับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ใช่คำนึงถึง2ข้อและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ E ตัวหลังนะคะเราก็ไปไม่ได้นะคะเพราะนั้นเขาบอกเป็น three pillars ในแวดวงของวิชาการนะคะแต่ว่าตอนที่เมื่อเช้าที่ท่านกลางวันใช่ไหมไม่ใช่เมื่อเช้าท่านประธานตลาดหลักทรัพย์นะคะที่ท่านบอกว่าโอเคเรามี3บริษัทละที่ถูก listed มาเป็น ESG ที่ Dow Jones Industry Average 1บริษัทก็คุณพิชัยเคยอยู่ตรงนั้นนะคะตอนนี้ลูกดิฉันก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เขาก็พอใจนะคะเพราะนั้น ในตรง ESG ก็คือเริ่มพูดกันถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมตัว E ตัว S ก็คือเรื่องของโซเชียลและตัว G ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการแบบหลักธรรมาภิบาลคือ CG เพราะนั้นท่านจะเห็นว่าหัวข้อที่เป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะ Sustainable Business เนี่ยก็คือมาจากรากฐาน ESG นะคะวันนี้ก็ถือว่าเราจะมาพูดเรื่องตัว G ตัวเดียวก่อนนะคะ ES ก็หลายครั้งท่านอาจจะไปตัดไปจับกันต่อนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่อีกอันหนึ่งท่านจะเห็นมีคำว่าคณะกรรมการ Board of Director เพราะนั้นตรงนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าเผื่อ listed company จะเห็นว่าหลายบริษัทเริ่มบอกว่าปีนี้ ตัว AEC ซึ่งคุณยุทธรู้สึกจะอยู่ในกลุ่มพวกนี้มั้งคะคือทำในเรื่องของที่ว่าออกข้อกำหนดมา243ข้อ ว่าเราจะ comply กับเรื่อง CG ใน243ข้อหรือเราเรียกว่าฟอร์ม156เนี่ยอย่างไรที่จะเริ่มใช้1มกราคม57นะคะ ตรงนั้นเราก็จะเห็นว่าน้ำหนักของการให้คะแนนกรรมการเนี่ยจากที่ผ่านมาในปี56เนี่ยนะคะประมาณ 25% เพราะ1มกราคมปุ๊บ57ต่อไปนี้น้ำหนักของบทบาทของกรรมการเนี่ยเปลี่ยนแล้วค่ะเป็น 35% เพราะนั้นถ้าท่านเอา2หัวข้อมารวมกันเนี่ยต้องขอชมตลาดหลักทรัพย์นะคะที่ว่าเลือกหัวข้อได้ดีแล้วก็ทันการกับหลายท่านที่สามารถที่จะไปปรับในองค์กรของท่านนะคะเพราะเพิ่งจะ quarter แรกยังไม่เสร็จนะคะ ก็เรียนให้ทราบว่านี่ขอชมก่อนนะคะใช้เวลาชมนานไปหน่อยนะคะ <laughs> ก็อยากจะเรียนว่าก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะเพราะนั้นในหัวข้อวันนี้นะคะดิฉันก็ เนื่องจากว่ามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะคะก็ท่านคงจะมาพูดวันนี้เฉพาะเรื่องบทบาทของกรรมการที่จาก 25 มาเป็น 35% น้ำหนักที่เยอะเนี่ยนะคะกับตรงตัว G ยังไม่ได้ไปตรงเรื่องตัว E กับตัว S คือเรื่อง CG นะคะบทบาทของกรรมการว่าจะเป็นอย่างไรหลายท่านก็บอกโอ้ยรู้แล้วเพราะอ่านกฎกลต.หรืออ่านกฎข้อบังคับอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะแล้วหลายคนก็เตรียมที่จะมาแข่งขันกันกรกฎาเขาเริ่มที่จะเรตติ้งบริษัทว่า CG rating เป็นยังไงหลายคนก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะแต่ว่าเราซักซ้อมว่าเราเข้าใจตรงกันนะมีความรู้ความเข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะว่าแต่ละบริษัทเป็นยังไง ก็ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากร นะคะ เอาตามอายุหรือเอาตามอะไรดี <laughs> คุณอู้บอกถ้าตามอายุคุณพัชรานี่บอกเดียนอายุน้อยที่สุดนะคะถ้างั้นเอาคุณยุทธละกันนะคะเอาคุณยุทธละกันคุณยุทธนี่สงสัยเกิดมาเพื่อเป็นประธานอย่างเดียวค่ะเพราะตำแหน่งที่ส่งมานี่เขาหลังเปลี่ยนชื่อจากยุทธเป็นประธานแล้วกันนะคะ เพราะว่าท่านส่งมานี่เป็นประธานหมดเลยนะคะไม่มีเป็นลูกกรรมการเลยนะคะประธานกรรมการบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดนะคะประธานกรรมการบริษัทสยามพาณิชย์ลิสซิ่งเกี่ยวกับลิสซิ่งไม่ทราบเป็นไงฮะรถมือสองรถมือหนึ่งป้ายแดง เป็นไงฮะ ปัญหานะคะนี่พูดในฐานะแบงก์ชาติเหมือนกันค่ะเรารู้เหมือนกันว่ามีปัญหานะคะ ประธานกรรมการบริษัทปรีชากรุ๊ปซึ่งอยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็ประธานกรรมการบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดซึ่งทำท่าว่าจะมาเข้าตลาดมาเข้ายังฮะ ยังนะคะก็ฝากท่านประธานให้มา ก็จริงๆท่านมีตำแหน่งอื่นๆมากมายนะคะแต่ที่ congratulation ล้าหลังหน่อยก็คือท่านได้ดุษฎีบัณฑิตจากนิด้านะคะ